สวัสดีค่ะ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับนักรีวิวสินค้าจากร้าน Power Buy ดิฉันนางสาวณัฐนิชาการกล้า นักรีวิวสินค้าจากสาขา Power Buy เซ็นทรัลพิษณุโลก วันนี้จะมารีวิวสินค้า เป็นลำโพง LG นะคะ XBoom โอ เอ็น เจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นปุ่ม power นะคะ เปิดปิดนะคะ แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชันค่ะ ฟังก์ชันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ฟังก์ชันตัวนี้อ่ะฟังก์ชันตัวนี้จะมีนะคะ ยู เอส บี นะคะ สองช่องนะคะ มี ยู เอส บี หนึ่ง ยู เอส บี สอง แล้วก็ตามด้วย Optical ตัวนี้สามารถรองรับบลูทูธได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับทีวีได้ค่ะ ถัดไปค่ะ เป็นปุ่ม Lighting นะคะ ตัวนี้จะสามารถแสดงสีแสงสีไฟนะคะ เป็นตามจังหวะเสียงดนตรีเลยค่ะ ตัวนี้ทำให้รู้สึกสนุกสนานไปกับเสียงดนตรีนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชัน Twin นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับอีกลำโพงอีกเครื่องหนึ่งรุ่น XBoom เดียวกันได้ค่ะ เป็นอีกสองเครื่อง อันนี้นะคะจะเป็นปุ่ม control นะคะ จะมีเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็ตามด้วยอันนี้จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงของไมโครโฟนนะคะ เป็นลดแล้วก็เพิ่มตรงนี้นะคะ ส่วนถัดมาจะเป็นปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเพลงถัดไป เพลงก่อนหน้าจะเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว pause ชั่วคราวค่ะ แล้วก็หยุด stop ค่ะ ปุ่ม Mix Echo สำหรับปรับ Echo เสียงไมโครโฟน ตัวนี้เป็นปรับเอฟเฟกต์เสียงไมโครโฟน อันนี้เป็นปรับเสียงคีย์เสียงสูง แล้วก็เสียงต่ำ ถัดมาเป็นปุ่มตัดเสียงคนร้อง อันนี้เป็นปุ่มเปิดเสียง เปิดแผ่นซีดี จะเป็นด้านนี้นะคะ สุดท้ายโหมด ดี เจ Pad ตัวนี้คือสามารถปรับเสียงได้นะคะ จะมีเสียงขึ้นมาตามที่เราต้องการเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของตัวเครื่องนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ช่องเป็นช่อง optical นะคะ แล้วก็ตามด้วยช่องกีตาร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นช่องไมโครโฟน ตัวนี้สามารถเสียบช่องสัญญาณ เอฟ เอ็ม ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันเลยค่ะ ที่การใช้งานก็ง่ายๆเลยนะคะ โดยการที่เปิดไปที่ช่องบลูทูธค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อรุ่นนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น LG โอ เอ็น เจ็ด นะคะ แล้วก็เราก็กดเชื่อมต่อได้เลยค่ะ
Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a bitch. Some days I'm strong, some Days I quit. I don't let it show, but I've been through some shit. I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl.
You listening to D J O Remix.
สำหรับสินค้าชิ้นนี้หาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขาหรือหน้าร้านและออนไลน์ สามารถช็อปได้ที่ Facebook ไลน์ หรือ Power Buy ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือโทร หนึ่งสามสองสี่ ช็อปง่ายในกิ้งเดียวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับสินค้ารุ่นนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Power Buy ดีลดีโปรแรงสุดคุ้ม แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอที สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ